ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ คือช่องแรกๆเนี่ยจะเป็นพวก sup เล่นง่ายครับเรียงตามความเก่งเลยนะครับ ตัวแรกก็เป็น Witch Doctor นะ Witch Doctor ก็ใครก็รู้อยู่แล้วว่า skill พิษถ้าทำโดนอ่ะแล้วเพื่อนไปตีต่อ มันก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะแถมยังมี stun ปองแปงปองแปงเด้งไปเด้งมานะ ถ้าทำดีๆ นี่คือเก็บ kill ไปได้ง่ายๆเลยนะครับ ช่วงกลางเกมนะ ต่อไปก็เป็น Hoodwink นะ ความเก่งของตัวละครเนี่ย ผมก็จะเรียงจากซ้ายไปขวาเลย อ่า หลายๆ คนก็จะคิดว่าทำไมไลออนมันอยู่ขวาสุดวะ หลายๆคนที่เล่นไม่เป็นเนี่ยก็จะไปยืนดูด mana ในที่แจ้งอ่ะ ก็เลยคิดว่าเออ มันยังมีข้อเสียอยู่นะ ข้อดีของมันก็คือ stun Hex กันแหละ แต่ว่ามันจะไปหลุดตรงที่ยืนดูด mana แล้วเขาสวนตัวแตกตายอ่ะ ช็อตนี้ก็มีให้เห็นบ่อยๆเนาะ มันก็จะมีตัวแปลกๆเข้ามาอีก Anti-Mage Anti-Mage มายังไง ใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปเล่นอะไรดีครับพี่ อี พี หนึ่งนะ ต่อไปก็เป็นอันดับที่สองครับ พวกเก่งกลางเกมนะ ตัวแรกผมให้ Silencer ครับ ยังไงก็มี Impact เยอะที่สุด เปิดไฟแล้วกดใบยังไงก็ได้ตีฟรีแน่ๆครับ ยังไงก็เก็บได้หนึ่งตัวนะ ต่อไปก็เป็น Axe ครับ หลายๆคนเนี่ยเล่น Axe ก็จะไม่ชอบออก Blink Blade Mail นะ จริงๆมันต้องออกนะครับ บังคับเลยอะถ้ามึงเล่น Axe มึงต้องออก Blink Blade Mail support ที่ผมแนะนำก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่มันเล่นโอเคนะช่วงนี้